จะทำยังไงดีคะ ถ้าหากเราจะต้องเขียนบทความที่เราไม่ถนัด นี่เป็นคำถามจากแฟนเพจของครูนะ หลังจากที่ผ่านประสบการณ์การเป็น Content Writer มาหลายปี และครูเขียนบทความมาแบบเป็นพันบทความเนี่ย ครูบอกเลยว่า ครูได้บทเรียนนะครูได้บทเรียนเลยแล้วกัน ครูคิดว่าสิ่งแรกที่ครูอยากให้ Content Writer ทุกคนทำอะค่ะ ก็คือตั้งเป้าหมาย เป้าหมายของเราอะคืออะไร ถ้าคุณตั้งเป้าว่าเงิน คุณก็แสดงว่าคุณรับบทความทุกชนิดถูกปะขอแค่ให้มันได้เงิน แต่ถ้าคุณตั้งเป้าว่าความสุข มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกปะอ่ะเลยครูเคยแล้วรับงานที่ครูเกลียดอะสิ่งที่ได้รับก็คือเหมือนตกนรกทั้งเป็น แต่มันก็ต้องทำจนกว่ามันจะจบจนกว่ามันจะผ่านอะทีนี้ ครูก็เลยตั้งเป้า คือครู list เอาไว้เลยอะค่ะว่าบทความแบบไหนครูรับ บทความแบบไหนครูไม่รับ อ่า บทความที่ครูรับครูก็จะเลือกที่ครูชอบเท่านั้นนะคะ แต่ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าถ้าจำเป็นล่ะ เออ สมมุติไปรับงานมาแล้วอะแล้วเป็นงานที่เราเราไม่ชอบ ตอนแรกเราคิดว่าเราไปได้ แต่ตอนหลังเรารู้สึกว่าเหมือนตกนรกแล้ว จะทำยังไง คุณทำอะไรไม่ได้เลย ในเมื่อคุณรับงานแล้วคุณต้องทำให้มันเสร็จ วิธีการก็คือคุณต้องศึกษามัน เออ ครูเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งครูเป็นคนชอบเรียนรู้ ครูเป็นคนชอบศึกษา ดังนั้นการค้นคว้าหาข้อมูลมันไม่ได้ทรมานสำหรับครูอะซึ่งครูมองว่าคุณสมบัติของ Content Writer คือต้องชอบค้นคว้านะ ส่วนครูเคยเขียนบทความไปแล้ว ลองดูในสารบัญนะคะครูจะเขียนครูเขียนบทความคุณสมบัติของ Content Writer เอาไว้ หนึ่งในนั้นก็คือต้องชอบค้นคว้านะคะ เพราะฉะนั้นครูค้นคว้าได้หมดทุกเรื่อง เพียงแต่ว่าเรื่องที่ครูไม่ชอบมันก็จะออกการทรมานนิดนึง แต่มันไม่ใช่ว่าเข้าใจไม่ได้ คือครูอยากให้คุณตั้งจิตอย่างนี้ว่า มนุษย์เราทุกคนนะคะสามารถเข้าใจได้ทุกอย่าง ถ้าเราสู้สุดใจ ถ้าเราทำพยายามแบบอย่างยิ่งยวดอะเราทำได้หมดแหละนะ ดังนั้นให้คุณบอกตัวเองว่า คุณจะต้องผ่านมันไปได้ ถ้าผ่านไปแล้ว พอผ่าน ถ้าคุณผ่านเรื่องนี้ได้แล้วอะคุณไม่รับเรื่องนี้อีกเลยตลอดชีพก็ได้ ถูกไหม แต่ในเมื่อคุณรับงานนี้มาแล้วอะแม้ว่าคุณจะรู้สึกตกนรกอะคุณก็ต้องผ่านไปให้ได้ คุณจะต้องศึกษา คือศึกษาทำยังไงคะครูก็ก็ทำอย่างที่คุณทำปกติอะ search ใน Google แล้วครูแนะนำเลย อย่า search เฉพาะภาษาไทยให้ search ภาษาอังกฤษ เพราะว่าบทความภาษาอังกฤษอะมันจะเยอะแยะหลากหลาย แล้วมันเจาะลึกได้เยอะ ใช้บทความภาษาไทย ใช้บทความภาษาอังกฤษ ศึกษาหาความรู้ ครูเคยนะ ครูเคยถึงขั้นบอกว่าโทรไปถามอ่ะครูอยากรู้เรื่องปลูกมะขามป้อม ซึ่งครูหาในเว็บไซต์ไม่ได้ อ่ามันจะมีข้อมูลตัวหนึ่งที่ครูหาในเว็บไซต์ไม่ได้ ครูก็คีย์เข้าไปในอ่า Facebook มันมี Facebook ของคนที่ขายมะขามป้อม ขายต้นกล้ามะขามป้อม ครูก็โทรศัพท์ไปหาไปหาเขาไปถามเขา ซึ่งหลายคนบอกครูว่า มันไม่คุ้มกับค่าบทความ ค่าบทความได้แค่นี้ค่าโทรศัพท์ตั้งเท่าไหร่ มันกินไปเกือบครึ่งของค่าบทความหรือเปล่าเนี่ยครูก็ครูก็บอกได้เลยว่า ในวันนั้นน่ะ ครูไม่สน ครูไม่สนว่าต้องจ่าย คือครูไม่ได้เอาค่าโทรศัพท์อะมาบวก หรือว่าคิดหักออกจากบทความเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าครูตกอยู่ในสภาพที่ครูต้องผ่านมันไปให้ได้แล้วครูรับงานมาแล้วไง ครูรับงานมาแล้วมันต้องมันต้องได้มันต้องผ่านไปให้ได้ไง เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องดิ้นทุกทางให้มันรู้ ไม่รู้ก็ต้องดิ้นทุกทางให้มันรู้ คือครูเข้าใจนะ เวลาที่เราเจองานที่เราไม่รักอะ่ะ เราจะทำให้ตัวเราเองท้อ ก็ฉันไม่ชอบอะ่ะ ก็ฉันเกลียดอะ่ะ แล้วฉันไม่มีหัวทางนี้อะ่ะ ไอ้คำพวกเนี้ย ครูบอกให้ มันคือคำสาปแช่ง ให้คุณอวยพรตัวเองเลยค่ะ ฉันทำได้ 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 รับงานมาแล้วยังไงมันต้องได้ แล้วคุณก็ทำศึกษามัน เรียนรู้มันและทำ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 จนเสร็จ พอเสร็จแล้วคุณส่งงานไปนะ คุณไม่ต้องกลับมารับงานชนิดนี้อีกเลยก็ได้ รับเฉพาะไอ้ที่ชอบอะไลฟ์สไตล์แต่งหน้าแต่งตัวเลี้ยงลูก แม่และเด็ก ดูแลครรภ์แฟชั่นอย่างเงี้ย คุณชอบอะไรคุณก็เขียนเฉพาะที่คุณชอบได้นะ ทีนี้ ประเด็นถัดมาเนี่ยอ่ะ ครูรู้เลย คุณต้องถามถ้าคุณเป็น content writer ตัวจริงตัวยง หรือเป็น content writer มานาน คุณอาจจะเกิดคำถามนี้ในใจ ถ้ารับเฉพาะงานที่ชอบแล้วจะหาเงินพอเลี้ยงชีพได้ยังไงล่ะคะครู มันก็จะต้องรับงานทุกแบบแหละค่ะ อ่ะ ครูบอกให้ ครูมีวิธีนะ วิธีดูดงานที่รัก เออ มีด้วยเหรอคะครู มีสิคะ ทำอย่างนี้นะคะ คุณนะ จะต้องทำตัวให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้น ตอนนี้คุณรับงานผ่านอะไรอยู่คะ บางคนผ่านรับงานผ่านเอเจนซี่ถูกป่ะคะ บางคนรับงานผ่านกลุ่ม Facebook บางคนรับงานผ่านบริษัท ซึ่งเขาไปรับงานมาอีกต่อหนึ่งอะ ครูบอกอย่างนี้เลยว่าถ้าคุณรับงานแบบนี้โอกาสคุณจะเลือกหัวข้อยาก เพื่อปากท้องคุณก็ต้องทำหมดแหละ ถูกปะ แต่วิธีที่จะทำให้คุณได้เฉพาะงานที่คุณอยากได้อะ คือคุณต้องสร้างตัวเอง คุณต้องสร้างตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะเรื่องนั้นเข้าขึ้นมา เมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ คุณจะหาเงินเท่าไหร่ก็ได้จากตรงนั้นน่ะ จริงๆ ลูกค้าเนี่ยจะมาเองเลย จะมาเทน้ำเทท่าเลย แต่ก่อนที่คุณจะไปถึงจุดนั้นน่ะ คุณทำอย่างนี้นะคะ คุณต้องสร้างตัวเองให้เป็นที่รู้จัก ทำยังไงเหรอคะครูอ่ะ คุณเปิดเพจเลย คุณอยากสมมติคุณเก่งเรื่องกาแฟอ้าวคุณเก่งเรื่องกาแฟ คุณชอบเรื่องกาแฟ คุณคลั่งไคล้คุณจะอยู่และตายกับกาแฟอ่ะ คุณเปิดเพจเลยเกี่ยวกับกาแฟ แล้วคุณก็ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟ ทำคลิปก็ได้ ทำคลิปดีที่สุด บทความเฉยๆ ทำคลิปดีที่สุด ทำคลิปเลยให้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟ แล้วก็พอท้ายคลิปทำไม ท้ายคลิปคุณก็โฆษณาไปสิ รับเขียนบทความเกี่ยวกับกาแฟ จากผู้เชี่ยวชาญ คือพอคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่มีกิน เมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ เมื่อไหร่ที่คุณมีชื่อเสียงในวงการกาแฟขึ้นมา บทความของคุณอ่ะ มันไม่ใช่แค่หนึ่งร้อยคำสามสิบบาท มันไม่ใช่แค่หนึ่งร้อยคำห้าสิบบาท คุณจะเรียกเท่าไหร่ก็ได้ มันมีลูกค้าเสมอนะคะ คุณจะเรียกบรรทัดละสามสิบบาทก็ได้ มีด้วยเหรอคะครูครูเรียกมาแล้ว บรรทัดละสามสิบหกบาท ตอนนั้นคือครูเขียนครูอ่ะสอนกฎหมายในมหาวิทยาลัย แล้วครูก็แล้วครูก็เขียนเขียนลงนิตยสารเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายอะค่ะ กฎหมายง่ายๆอย่างเงี้ย แล้วเรทนี้นะ บรรทัดละสามสิบหกบาทเนี่ยครูไม่ได้กำหนดเอง ลูกค้าเป็นคนกำหนดให้ บอกว่าให้เป็นค่าความรู้ของครู แล้วครูก็เอาตรงนี้เป็นบรรทัดฐานมาตลอด ในการเขียนบทความกฎหมายเล่ากฎหมายง่ายๆ แล้วก็มีคนซื้อด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มี มี ครูบอกแล้วไง เมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณจะเรียกเงินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ นี่ก็คือวิธีนะ เอาตกลงครูสอนเรื่องอะไรคะเนี่ย ครูสอนคุณอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง ให้เลือกทำงานที่ชอบ แล้วคุณจะรุ่ง ข้อสอง ถ้าคุณรับงานมาแล้ว แล้วมันเป็นงานที่คุณเกลียด สู้เลย เป็นตายไร้ดีอ่ะ ต้องเขียนให้จบและส่งงานให้ได้ อย่าไปเอาอะไรมาพูดให้ตัวเองท้อใจ พูดอย่างเดียว ฉันทำได้แล้วสู้ยิบตา ทำไปเลย ทำ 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 ทำจนกว่าจะเสร็จไปเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่สาม สร้างตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญซะ ถ้าคุณอยากได้เฉพาะงานที่คุณชอบ ถ้าคุณอยากเขียนเฉพาะงานที่คุณรัก คุณสร้างตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นซะ แล้วยังไงคุณก็มีลูกค้าแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ